สวัสดีครับ วันนี้ป๊าป๊ากับน้องเดน่านะครับ จะมาให้แนวทางงวดประจำวันที่ 1 กรกฎาคม 2564 นะครับผมคลิปนี้นะครับเป็นคลิป 2 ตัวนะครับ ใครเห็นฝากกดหัวใจเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับ ใครอยากเฮงอยากรวยอยากปังนะครับ บูชาปี่เซียะรุ่นรวยรับทรัพย์นะครับปลุกเสกจากวัดไข่หยวนประเทศจีน 299 บาทนะครับ เงินส่วนหนึ่งที่ท่านได้บูชามานะครับ ผมก็จะแบ่งไปเป็นเจ้าภาพกฐินด้วยนะครับรีวิวสำหรับคนที่บูชาไปแล้วนะครับ ถูกหวยกันเยอะมากๆเลยนะครับ แล้วก็มีโชคมีลาภกันเยอะมากๆเลยนะครับสำหรับคนที่ทำมาค้าขายนะครับ ก็ ลูกค้าเยอะขึ้นนะครับผมใครสนใจก็สามารถคลิกลิงก์หน้าโปรไฟล์ได้เลยนะครับ พร้อมหรือยังครับที่จะรู้แนวทางงวดประจำวันที่ 1 กรกฎาคม 2564 ของน้องเดน่านะครับ คลิปนี้เป็น 2 ตัวนะครับผม เดน่าเอางวดนี้ปังๆเลยนะครับ นะถ้าปังๆเลยนะ ปังๆเลยนะลูก เอาให้งวดนี้ปังๆเลยป้าๆพี่ๆที่เขาติดตามน้องเดน่านะเขาจะได้มีเงินไปใช้แล้วก็มีเงินไปปลดหนี้นะช่วงนี้คนกำลังลำบากด้วยนะคะเดน่าช่วยป้าๆแล้วก็ช่วยแฟนคลับที่เขาติดตามเดน่าอยู่นะคะ เอางวดนี้จะได้มีเงินไปทำบุญนะอ่ะ นะ หยิบให้ป๊าป๊านะ อ่ะ ใส่มือค่ะ หนึ่งตัวตัวที่หนึ่งได้แล้ว ตัวที่สองโอเคขอบคุณค่ะเราได้แล้วนะครับผมเลข2ตัวของน้องเดน่านะครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าจะเป็นเลขอะไรนะครับมาเรามาเปิดตัวที่1กันเลยนะครับลุ้นพร้อมๆกันนะครับผม ตัวแรกนะครับผมเป็นเลข5นะครับที่น้องเดน่าให้นะครับ เดี๋ยวมาดูตัวที่2นะครับผมเดี๋ยวมาดูตัวที่2นะ ตัวที่2โอ้โห ตัวที่2เป็นเลข5เหมือนกันนะครับผม55นะครับไม่ต้องกลับนะครับงวดนี้นะ แล้วก็เล่นกันให้มีสตินะครับผมแนะนำให้ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับ55นะครับผมอย่าลืมไปหาซื้อกันนะครับผมขอให้ทุกคนนะครับเฮงๆปังๆรวยๆนะครับผมงวดนี้ใครถูกนะครับผมอย่าลืมแบ่งไปทำบุญด้วยนะครับอนุโมทนาสาธุนะครับเฮงๆปังๆรวยๆงวดนี้นะครับ